สวัสดีจ้าช่อง 7orn จ้าแม่ออนเองจ้ามาพบกับทุกคนอีกแล้ววันนี้จะมาส่งกระทงสวยๆอีกหนึ่งแบบนะจ๊ะ แล้วก็แม่ออนมีบทสวดมนต์เอาไว้สวดก่อนที่จะนำกระทงไปลอยติดไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วนะจ๊ะ วันนี้กระทงสวยๆพร้อมหรือยังจ้าถ้าพร้อมก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า จ้าเราก็จะมาดูส่วนของขั้นตอนแรกที่เราจะทำกระทงใบขนุนกันนะจ๊ะ อันดับแรกเราก็จะมาเลือกใบขนุนนะจ๊ะเลือกเอาที่ใบที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนาะเราก็จะเรียงค่ะ อันนี้เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะเอาปลาย ใบนะจ๊ะให้จะหลดกันแบบนี้ จะหลดกันแบบนี้เนาะก็เลือกให้มันเท่ากันแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราถึงจะตัด ตรงก้านใบออกเนาะ มันจะได้เท่าๆกันค่ะ จ้าเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการติดกระทงกันก่อนจ้าค่ะในส่วนขั้นตอนการติดกระทงนะจ๊ะวันนี้เราใช้ฐานนะจ๊ะของ การต้นกล้วยนะจ๊ะก็จะอยู่ที่17ความกว้างจ้ะ17เซนจ้าความสูงนะจ๊ะ เราก็จะใช้วันนี้แม่ออนใช้สูงหน่อยนะจ๊ะ ก็อยู่ที่ประมาณ7เซนจ้ะ ใครจะใช้ประมาณ5เซนก็ได้นะแต่อันนี้ด้วยความสะดวกเนาะแม่ออนใช้7เซนจ้ะ จ้าเมื่อเราได้ฐานกระทงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมา ติดกระทงกันจ้า เราจะเอาก้านของเราใบนี้นะจ๊ะจะยื่นออกมายาวประมาณไหนก็เอาที่เราชอบนะจ๊ะ เอาตามความสวยงามของเราที่เราชอบได้เลยจ้ะ นี่เราจะเอาประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้ตะปูเข็มอะค่ะ เราจะซ้อนกันไปแบบนี้ก่อนเนาะ ใบสุดท้ายซ้อนเข้าไปตรงใบแรกนะคะ ในตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตะปูเข็มนะจ๊ะเราจะเช็คดูก่อนว่า วงของใบขนุนนะจ๊ะกลมดีตรงกันแล้วหรือเปล่านะจ๊ะ ถ้ากลมตรงดีแล้วนะจ๊ะเราก็เสียบตะปูเข็มเลยจ้า ค่ะตอนนี้เราก็จัดดูนะคะว่าใบขนุนของเราตรงแล้วก็กลมดีแล้วนะจ๊ะ ฐานไม่กลมมากไม่เป็นไรจ้ะ เนี่ยจ้ะ จัดตรงดีแล้วนะจ๊ะ จ้าส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำดอกกุหลาบใบเตยกันก่อนนะจ๊ะ อันนี้เราเลือกใบเตยมาแล้วนะจ๊ะเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ตัดนะคะเอาครึ่งนึงคือตัดแกนตรงกลางออก ก็จะได้2เส้นแบบนี้นะจ๊ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการพับดอกกุหลาบกันนะจ๊ะ จ้าเมื่อตัดมาได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ ใช้ด้านมันด้านนี้นะจ๊ะ ด้านที่ไม่เงาเอาไว้ด้านหลังนะจ๊ะ เราก็จะเว้นส่วนนี้ไว้สักหน่อยนะจ๊ะ สัก3หรือ5เซนก็ได้จ้ะ พับลงมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับส่วนนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็บิดส่วนด้านบนนะจ๊ะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ประมาณสัก2ม้วนก็ได้จ้ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมจ้ะ จะพอใกล้จะสุดปลายแล้วนะจ๊ะ เราก็จะม้วนกลับด้านหลังนะคะ พอทบแบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ส่วนที่เหลือนะจ๊ะ ส่วนปลายตรงนี้เหลือไว้สักนิด แล้วก็พันตรงก้านดอกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บเลยนะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้เราก็พับส่วนของดอกกุหลาบใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พับเผื่อไปด้วยค่ะ <laughs> หลายดอกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนอื่นกันต่อจ้า ส่วนนี้จะพักไว้ก่อนนะคะ จ้านี่ก็จะเป็นกลีบกระทงอีกลายหนึ่งนะคะที่เราจะต้องทำกันในวันนี้นะจ๊ะ จ้ากลีบกระทงแบบนี้นะจ๊ะก็จะมี3ชั้นจะมีชั้นที่1 2 3นะจ๊ะเย็บติดกันจ้า เราจะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ในส่วนนี้เราจะใช้ใบตองอยู่ที่1 2 3นะจ๊ะ ใบตองในส่วนชิ้นแรกนะจ๊ะส่วนแรกเราใช้อยู่ที่5เซน ความกว้าง20เซนจ้า ความกว้างอันที่2อยู่ที่6เซนนะจ๊ะ ความยาว20เซนจ้า ในส่วนที่3ความกว้างอยู่ที่8เซนจ้ะความยาว20เซนเท่ากันหมดเลยจ้ะ เราจะมาพับชิ้นเล็กกันก่อนนะจ๊ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกางออกค่ะ พับเฉียงๆมาแบบนี้ พับลงจ้ะ พับฝั่งนี้นะคะ แล้วก็พับมาด้านนี้จ้ะ เสร็จแล้วกลับมาด้านหลังนะจ๊ะ พับทบไปด้านหลังแบบนี้จ้ะ ก็จะ ใช้แม็กเย็บค่ะ ในส่วนที่2ที่ความกว้าง6เซนนะจ๊ะ จ้า แล้วก็พับครึ่งมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็กางออกค่ะ พับเฉียงมาแบบนี้ แล้วก็พับลงมาด้านนี้จ้ะ พับส่วนนี้ลงมา แล้วก็พับเข้าไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วพับเข้าไปด้านหลังเลยจ้ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้แม็กเย็บค่ะ ชิ้นนี้เป็นชิ้น ที่ใหญ่นะจ๊ะ ที่ความกว้าง8เซนจ้ะ พับครึ่งค่ะ พับเฉียงลงมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับเข้ามาจ้า พับด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับเข้ามา เสร็จแล้วก็พับทบไปด้านหลังจ้ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้จ้ะ ใช้แม็กเย็บค่ะ จ้าตอนนี้เราก็ได้กลีบกระทงทั้งหมดมา3ชิ้นแล้วนะจ๊ะ เราก็ จะเอาชิ้นใหญ่ไว้ข้างหน้านะจ๊ะ ชิ้นที่2แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายอันนี้เราใช้ใบตองอ่อนนะจ๊ะ เสร็จแบบนี้เนาะ ก็จัดเรียงให้ตรงๆกันค่ะ จ้าเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะก็ใช้แม็กเย็บเลยจ้ะ จ้ากลีบกระทงชั้นแรกของเราก็ติดเสร็จแล้วชั้นที่2เราก็ทำเสร็จแล้วเราก็จะมาติดกลีบกระทงชั้นที่2กันค่ะ จ้าตอนนี้กลีบกระทงชั้นที่2ของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้นะจ๊ะก็จะมีช่องว่างระหว่างช่องตรงนี้นะจ๊ะเราก็จะใช้ดอกกุหลาบใบเตยนะจ๊ะที่เราทำไว้นะจ๊ะ เสียบเข้าไปตรงนี้จ้ะ ในส่วนนี้เราก็จะเลือกใส่ดอกไม้ตรงกลางค่ะ เราก็ปักธูปกับเทียนเลยนะจ๊ะ ในส่วนนี้เราใช้ไม้จิ้มฟันแล้วก็ด้ายพันจ้ะ จ้า ตอนนี้กระทงของสวยๆของเรานะจ๊ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ลองไปทำกันดูจ้า ในส่วนของพวงมาลัยดอกพุดนะจ๊ะ แม่อรทำคลิปไปแล้ว แม่อรติดไว้ที่ท้ายคลิปให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็แม่อรก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม แต่ใครที่เข้ามาติดตามใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะจ๊ะ ช่วยกดติดตามให้แม่อรด้วย แล้วอย่าลืม กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้นะจ๊ะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปกระทงใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ จ้า คลิปนี้แม่อรก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็จะต้องไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จ้า ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ